สวัสดีค่ะพบกับช่องธนพร อุ่ยพาข้าววันนี้มาทานข้าวจ้ามีซุปขนุนจ้าซุปบกมี่จ้าพี่น้องจ้าซุปบกมี่จ้าไม่มีงานะคะวันนี้เราใส่ถั่วลิสงคั่วหอมๆจ้าคั่วเองนะคะวันนี้มีซุปขนุนจ้าซุปขนุนแล้วก็มี ข้าวเหนียวข้าวเหนียวดำหนึ่งกระติบจ้าค่ะเพื่อนจ้าข้าวเหนียวดำจ้า แล้วก็มี ผักชีนะคะแครอทแตงกวาแล้วก็มี มีปลากระป๋องจ้าหนึ่งถ้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าก่อนจะไปทานก็ฝากเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องอยู่ยุโรปเอเชียอีสานบ้านเรานะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้กับช่องธนพรอุ่ยพาข้าวด้วยนะคะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะคะกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจ้าขอบคุณค่ะ มาจ้าได้ได้ทานกันเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า มาด้วยจ้ะขอ ชิมสักอู้ย อืม ปลากระป๋อง อร่อยทุกคน อร่อยชุบบังมี่ คำไม่ใหญ่ อืม รสมาก ซุปเองกินเองไม่มีงาก็เลยใส่ถั่วลิสงคั่วคั่วเองนะคะ อืม แบบ มีผักชี ม้วน ได้เลย ปลากระป๋อง ทำมาน้ำพริกปลากระป๋องบ่อยแล้วมันก็เลยไม่ได้ทำน้ำพริกปลากระป๋องนะคะปลากระป๋องแล้วก็ปรุง รสชาติก็มากิน ข้าวเหนียวเข้ากัน เข้ากัน ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวดำมันเนี่ย อืม นึ่งเองนะคะข้าวเหนียวดำนึ่งเองจ้ะ ถั่วลิสง หอมหอมคั่วเอง ข้าวเหนียวดำ หอมหอมข้าวเหนียวใหม่ แซ่บพี่น้อง ชุบขนุนทำเอง ใส่ปลาทู นัวมาก ใส่ปลาทูหนึ่งตัว ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำปลาร้าน้ำปลาร้านะพี่น้อง น้ำปลาร้านัวๆ แซ่บ กับนัว จุกหมี่พี่น้อง คนโดนกินเทีย จับไว้จ้ะจุกหมี่ข้ามยังไง อืม ข้าวเหนียวก็นึ่งเองนะคะข้าวเหนียวใหม่ ข้าวเหนียวดำ เพื่อนเอามาฝาก ข้าวเหนียวดำ มาจากร้อยเอ็ดจ้ะพี่น้อง คำใหญ่ๆคน อืม แซ่บมาก คำใหญ่ๆจ้ะ อืม มันก็แซ่บมันต้องนัว แตงกวา แซ่บมากทุกคน ซุปบะหมี่หนึ่งจานหนึ่งถ้วยเบิดเลยทำยังไงพี่น้อง อืม แซ่บ แซ่บนัว โอ้ยอิ่มจ้ะพี่น้อง ซุปบะหมี่ถ้วยหนึ่งเบิดเลยจ้ะ แบบห้างพี่น้อง เหลือนี้เดี๋ยวทานต่อนะคะทุกคน วันนี้ก็อิ่มแล้วจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย